ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่ผ่านทางกันเข้ามาดูด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม tx class ในเกม Minecraft นั่นเองเย่ซึ่งเป็น Minecraft ในมือถือ เฮ้ย บังจังเลย ออกไป ว้ยจะอัดคลิป อืม ซึ่งที่เราจะมาเล่นก็คือเกมฆาตกร ใช่ มันเป็นฆาตกร ที่เขาให้สุ่มเป็นฆาตกรอะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูดูวิ่งไปยาวๆเลยเนี่ย บังกันจังเลย เฮ้ย ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันแป๊บหนึ่งกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ งั้นก็ไปกันเลย อันไหนวะ อันนี้แหละ ใช่ อันนี้ โอเค แล้วก็รอ รอ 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 ขึ้นเต็มเลยอ่ะ วิโอกาสเป็นตั้งเยอะว่ะ มันต้องได้เป็นแล้วไหม จังหวะเนี้ย เออ ก็เป็นการอัดคลิปในเกม Minecraft ครั้งแรกใช่ปะไม่ใช่ครั้งแรกดิ อืม ใช่ มันไม่ใช่ Minecraft ครั้งแรก ต้องสู้ๆ เออเอ้ย เอาว่ะ เอา เอาแล้วจะได้เป็นฆาตกรไหมนะ จะได้เป็นไหมนะ จะเป็นได้เป็นไหมนะ จะได้เป็นไหมนะ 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 ตึง โอ้โห innocent เป็นคนธรรมดา ธรรมดา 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 โอเค ต้องเก็บเหรียญฆ่าฆาตกร จังหวะนี้แหละ เฮ้ยใช่ดาบปะ คิดเองมั้ง เฮ้ย ดาบบอเฮ้ย ไอ้ไอ้ขาวเป็น ไอ้ขาวกูว่าไม่รู้ เฮ้ย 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 ไปแล้วบายขาว อย่า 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 โง่เอ้ย ตายซะ <laughs> โง่ซะจริง จะมาฆ่าฉันเหรอ มันยังเหลืออีกร้อยปีน้อง วายขาว <laughs> ฆ่าไม่ได้ วายวายอยู่ไหนวะตอนนึงนะมันอยู่ไหน นี่ไง วาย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 อ่าดู เตรียมพร้อมเลย เป็นแน่ๆตาเนี้ย อืม เป็นแน่ๆ เป็นแน่ๆ จังหวะนี้ จังหวะนี้ เอื้อ สุดท้ายฉันก็ไม่มีดวงของการเป็นฆาตกรเหรอ สงสัยโลกอยากให้ฉันเป็นคนดี ก็รู้แหละว่าเป็นคนดีอ่ะ แต่ก็เบื่อ ก็เบื่อการเป็นคนดีแล้วอ่ะเนาะ น้องๆ นอนนอนนอน อืม ก็เบื่อการเป็นคนดีอ่ะนะ เออ เดิน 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 เอ้ย เอ้ย อ้าว ตก จะเจอฆาตกรไหม เดินไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเจอฆาตกรไหม อันนี้มันอะไรอ่ะ มันต้องใช้ห้าโกเหรอ มีการสุ่มปะ เฮ้ยสัตว์เลี้ยงพิพิธภัณฑ์นะฮะก็วันนี้นะฮะที่นี่คือสวนสัตว์อควาเรียมของเรานั่นเองนะในพิพิธภัณฑ์เราก็จะมี ปลาปลาอะไรกันไม่รู้ แล้วก็จะมีเงินนะฮะไม่ใช่นะฮะ ซึ่งก็จะมี นั่นแหละอืม มีปลาอยู่นั่นเองนะฮะซึ่งก็จะมีอะไรวะมันคืออะไรแป๊บนึงดูก่อน ก็คือปลาหมึกคือพิกซอมบี้ ใช่น่าจะปลาหมึกแหละเฮ้ยโอ้ยตายที่มันเป็นฆาตกรมึงมึงเป็นหรอกอะไรเนี่ย ก็นะฮะสวนสนุกเราก็เอ้ยอย่าไปเดินเล่นกันบนนั้นดิ โอ้โหสวนสนุกซื้อเอ้ย จะบอกว่าซื้อไม่ได้สร้างมาตั้งแพง รู้ไหมใช้งบเท่าไหร่ อย่างน้อยก็น้อยอย่างน้อยก็น้อยกว่าการงบทำแล้วกัน เฮ้ยไม่ได้ไม่เกี่ยวอย่าเล่นทางนี้ ไม่ได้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  ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าโดนด่า <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอ้ยไม่เจอฆาตกรเลยเว้ยสักพักโดนฟันปุ้งตายจบเลยนะไม่เอานะ ไม่เอานะ เหลืออีกสามนาทีก็ยังไม่เจอฆาตกร เอ้ยได้ละพี่เมียวุ้นแล้วน้อง เอ้ยนั่นปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วจังหวะนี้แหละ ถือธนูเลย ถือธนูเลยจังหวะนี้ ถือธนูเลย เราต้องไปรวมกับเพื่อนต้องไปรวมกับเพื่อนเดี๋ยวโดน อย่าอย่าอย่าโอ้ยชีวิตฉันเถอะ โอ้โหมึงจะยิงฆ่ากูวะเนี่ย ฉันเป็นแค่เด็กตาดำๆ ฮึบโอเค นี่แหละ เราต้องรอด อยากโดดไปทางนู้นละ อึบเอื้อ ไม่ถึง โอเค นี่แหละรวมแต่ตำรวจตายก็ตายหมดตอนนี้ สถานีที่รวมแต่ตำรวจยิงสว่ายิงกันเองตายนี่กูว่ามีฮาบอกเลย ลองไหมยิงกันเองตายสักรอบไหม เฮ้ยถึงกระโดดลงไปเลยเหรอ เราเป็นตำรวจกันหมดเลยนะ อะไรมองทำไม เราเป็นคนดี เราเป็นคนดี ตอนนี้แหละคนเหลือสิบคน ใครฆาตกรบ้างวะเนี่ย เฮ้ยนั่นปะวะ อุ้ย ตายเลย อย่ายิงมั่วสิ อย่าก็ อย่า มีไอ้ขาวเปล่า เอ้าใครยิงอ่ะอ๋อเพื่อนยิง นายเก่งมากเรากำลังจะยิงเลยโอ้นายแย่งซีนเรา โอ้โห นายเก่งมากไอ้จิ้งจอกไอ้เจ้าเล่ห์นายจะยิงเราอยู่แล้วดีนะ นายมันเก่งมากไอ้จิ้งจอก ไอ้จิ้งจอกนายมันเก่งจริงๆ จะได้เป็นฆาตกรไหมเนี่ย เล่นสักห้าเกมถ้าไม่ได้เป็นฆาตกรเลยก็เลิกเล่นแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวถ้าไม่ได้เป็นเลยเนี่ยไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวเลยนะถ้าไม่ได้เป็นฆาตกรเนี่ยเหรอจังหวะนี้แหละฆาตกร ได้โปรดบุญที่ผมไม่ได้ทำมาก็เถอะได้โปรดทำให้ผมเป็นฆาตกรด้วยเถอะ ฮึบ เอาว่ะ ตำรวจ อ้าว ฆาตกรออกเหรอ เดี๋ยว เราก็จะโชว์ความเป็นตำรวจเลยนะทำไมนายทำอย่างนี้ นายแย่งซีนเราเกินไปละในการออกเนี่ย มันไม่ใช่ละ โอ้โห ว้าได้แล้ววะเฮ้ยตอนนี้นะเราได้อยู่นอกโลกนั่นเองนะซึ่งนั่นก็คือดวงจันทร์ โอเคออกเลย <laughs> ออกเลย ก็คลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะอืมก็ใช่ละจบแล้วล่ะจบแล้วเฮ้ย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 จะจบก็ไม่ให้กูจบอย่าอย่า เฮ้ย ดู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 นะดูนะ สถานการณ์เศร้าสดนะตอนนี้มีการยิงกันเกิดขึ้น ว้า ตามนั้นเลยจบปะจบคลิปแล้ว